สวัสดีค่ะทุกคน Laguna JuJu คนดีคนเดิมของทุกคนมาแล้วนะคะ เย้
เย้
วันนี้นะจูจูนะก็มาชวนมีเกมหนึ่งที่อยากจะเล่นมากๆเลยแหละไอเล่นคนเดียวมันก็คงไม่สนุกเท่าไหร่เนาะจูจูก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยล่ะ เย้
เย้ สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงอันดับหนึ่งของอาณาจักรพิกเทเปีย เจ้าหญิงที่เดินไม่เคยจะตรง เซไปทางซ้าย เซไปทางขวา เซไปด้านหน้า เซรีน่าเองนะคะ เย้
เย้
วันนี้ก็มาลุกลานโลกอีกครั้งแล้วนะคะ
วันนี้นะคะจูจูกับเซรีน่านะจะมาเล่นเกม Supper Bunny Man กันละเย้
เย้
<laughs> นะคะ วันนี้นะจูจูก็อยากจะมาแบบว่าพาทุกคนสนุกสนานเนาะเพ่ราะว่าพี่ๆอ่ะบอกว่าเกมเนี้ยมันสนุกมากเลยแหละ
ใช โอ้
ไม่แต่วันนี้เซเลน่าบอกว่าอะไรนะวันนี้เซเลน่าบอกว่าจะมาเก็บแครอทป่ะ
ฮะ ใช่ เพราะว่าช่วงเนี้ยค่าไฟที่หอดูจะไม่พอก็เลยว่าจะมาขโมยแครอทกลับบ้านไป <laughs> วันนี้จูจูต้องช่วยเราเก็บแครอทด้วย ไม่งั้นเราจะโดนตัดไฟหมดยกบ้าน หลังจากนั้นก็จะไม่ได้ stream ให้ทุกคนดูอีก
ไม่ได้ นะเอาเลยปะ
เอาเลย
Press N press start นะคะผม เราบอกว่าเราก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้กันเลยเนาะ
ใช่แล้วยังไม่เคยเล่นทั้งคู่เลย
ดูท่าดิ
โอ้
อะดก
โอ้โอ้
อะดก ได้เลยงั้นเราเริ่มกันเลย
ไป ไปเลยไอ้จูจู
เดี๋ยวนะทำไมมันมีวิญญาณด้วยอย่างนั้นด้วยอ่ะโอเค
นั่นคือบรรพบุรุษเลยล่ะ
เดี๋ยวนะจับโอเค
จับจับ
อ่ะไปเลย
เดี๋ยวแครอทอยู่ไหนแครอทอยู่ข้างหลังไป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 
แครอทอยู่ไหนอ่ะ โทเดไม่ใช่อ่ะจีน่าไม่มีแครอทอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วมันอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเธออย่าไปอยู่นั่นนี่หว่า
บอกแล้วว่าสัญชาตญาณคนทำเงินน่ะไม่เคยผิดพลาดหรอก
เดี๋ยวจูจูรออยู่ตรงนี้
ได้จูจูได้กลิ่นอะไรไหม
กินอะไรอ่ะ
กลิ่นเงินยังไงล่ะ
โอ้ย
รับด้วยรับแครอท
มาเร็ว
โอ๊ย
แครอท เดี๋ยว
ยากยาก
ลีน่า เดี๋ยวจูลองไปไหมเดี๋ยวจูไปแม่
ได้ พ่ออยู่นี่ลูก
ทำไงวะ
save save หยิบไว้หยิบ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 
จะผ่านไหมก่อนจะขายแครอทแล้วจะผ่านไหมก่อน
จูจู สู้ๆงัดพลังของไอดอลออกมา
ด่านหนึ่งจริงๆใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวนะจูว่านะเราต้องจับขากันเว้ยให้เราไปไกลๆเดี๋ยวจูจะจับขาเธอนะนะอย่าถีบจู
ได้ได้ได้ เอามา
เดี๋ยว
เราจะสีเขียวจูจูขึ้นไปเขียว
ไม่แม่
อุ้ย
อุ้ยจูมาแล้วอ้าวแล้วแครอทนะคะ
นี่จะแล้ว
อัตตาตาแล้วจูก็ตกลงไปแล้ว กายกรรมกายกรรม
จับไว้จับเท้าไว้จับเท้าไว้
จับอยู่
ไป
แล้วโอเคไป
ไป ไป ไป
ทุกคนค่ะเอ้ยอย่าเพิ่งโดด
จูจู
ไปค่ะ
ลมมันแตะท้องจูจูก่อนจูจูต้องเก็บค่าแผงนะ
เธอยืดขายืดขา
ไม่สนไม่สนไม่สนอะไรแล้วแครอทอยู่ไหน แครอทอยู่ไหนวีเฮียสแก
กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดไปข้าม ไปต่อเลยไหม ฉันจะบอกว่าด่านเนี้ย
จูจู อันเดียวมันไม่พอค่ากินเพื่อนแต่ละคนก็ต้อง3หัวแล้ว
ฉันจะบอกว่าผ่านด่านก็เก่งแล้วอย่าเพิ่งไปจูจูติดจูจูติดจูจู
ไม่ จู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 จะห้ามเรางั้นเหรอ
จูจูไม่ไป จูจูตกจูจู
จูจูจะห้ามเรางั้นเหรอ
จูจูตาย ลีดาเจ้าปล่อยข้าตายได้จังใด กระโดดกระโดดหกสูงไอ้ยะลีดา
เธอต้องพูดเธอต้องสัญญากับฉันก่อนว่าเธอจะหามากกว่า1อัน
หาอะไรนะ
ไม่งั้นฉันจะปล่อยเธอลงตรงนี้แหละ
อย่าไม่ได้อย่า
พูดออกมาพูดออกมา เยี่ยมเข้าไปเข้าไปเธอพูดออกมาว่าเธอจะช่วย
ได้ ได้ได้ได้
มากกว่าหนึ่งสาบานมา
ได้ได้ได้
สาบานมา
จูสัญญาจูสัญญาอย่าปล่อยจู
พูดว่าอะไรนะ
อย่าปล่อยจูอย่าปล่อยคอยเดี๋ยวคอยตายเด้บอดได้
ไปไป
ไปแล้วกระโดดกระโดดเอ้ยเออ มาเดี๋ยวจูรอตรงนี้แหละ
รออะไร รออะไร
ขอโทษจูไม่เห็นเขาจูขอโทษแล้วจูจับขาจูจับขา
ฉันถามเธอว่าเธอรออะไร จูเพื่อนรัก จริงๆแล้วนะเป็นแผนที่เธอจะให้ฉันตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อจะได้เลิกแผนนี้ใช่ไหม
ฉันเปล่า ฉันเปล่าเว้ย
ไหนว่าจะไม่รอกัน
ในว่าจะมีแต่ฉันกระโดดเลยนี่ได้กระโดด
และ
ไอค่ะเน็ตกัน ไปเร็วจู เร็วกระโดดกระโดด yes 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 ไปต่อ
โดด yes
genius
yes
genius
yes
genius เดี๋ยวยังไงต่อ ทำไมเธออ่อนแรง ลีดา ลีดาลีดาเป็นอะไรลีดาลีดา
ฟัง ไป
ข้างบนใช่ไหม
ไปเอาไว้
หกสูงกันหกสูงเอ้ยจ้า
ปล่อยมือเดี๋ยวนี้
จะมันจะขึ้นไปเออ
ไปเดี๋ยว
เก่งมากกระโดดกระโดด ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลีน่าจูไม่ไหวแล้ว จูขำจนไส้จะเลื่อนแล้วเนี่ย มาจับค่อยทำไม ฮู้ ฮู้ทุกคนหายใจ ฮู้ เล่นสิห้างซะ
อย่าตกอย่าตกมันจับยาก
ตกไปแล้ว
จูจู
จูจูตกไปแล้วจูจูต้องจับเลย
ใช่
จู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 
จับได้
ได้แล้ว ได้แล้วทุกคนไปเลย
จะกระโดดก่อน นี่
โอ้ย
เย้เย้
ได้แล้วได้แล้วทุกคน ตัวเองจับจูหน่อยตัวเองอย่าเพิ่งตาย โอเคค่ะวันนี้นะเราก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมที่พวกเราพามาเล่นด้วยกันเนาะ
สนุกแหละทุกคนต้องสนุกอยู่แล้ว
อย่าลืมนะคะติดตามชมพวกเราในครั้งต่อไปด้วยนะ
ใช่พวกเรามีไลฟ์ทุกวันเลยนะคะทางช่องทาง YouTube นะน่ารักทุกคน
นอกจากจูจูกับเซรีน่าแล้วนะคะก็อย่าลืมฮงเฟยโมนี่แล้วก็
ลิต้า
เมริต้าด้วยนะ
เย้
โอเคขอบคุณทุกคนนะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้านะคะ ถ้าอยากให้จูจูกับลีน่ามาโคกันอีกนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเยอะๆเลยนะ
ใช่ เยอะๆเลยนะเยอะๆเลยนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย จาเน
ย
่